ไปดูกันที่กิจกรรมของสมาคมไทเก๊กภาคใต้มีการจัดอบรมฝึกปฏิบัติการมวยจีนไทเก๊ก ยี่สิบสี่ ท่าค่ะ โดยได้มีการจัดกิจกรรมกันที่จังหวัดสงขลาในระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ล่ะค่ะ นายวิรนันท์เพ็งจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะไปเปิดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการมวยไทเก๊ก ยี่สิบสี่ ท่า ซึ่งนายวรณัฐเพชรมุนีเลขานุการสมาคมไทเก๊กภาคใต้กล่าวว่าสมาคมไทเก๊กภาคใต้ได้มีการเล็งเห็นถึงความสำคัญในการออกกำลังกายแบบมวยไทเก๊กซึ่งเป็นการออกกำลังกายแบบดั้งเดิมของคนจีนค่ะจึงได้ร่วมกับเครือข่ายชมรมไทเก๊ก สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ส่งครูฝึกและก็ผู้สนใจมาฝึกอบรมมวยไทเก๊ก ยี่สิบสี่ ท่าโดยอาจารย์วสันต์ศิวรังสรรค์นำคณะครูอาจารย์หลีเตอร์ยิ่งและก็แชมป์มวยโลกไทเก๊ก ยี่สิบสี่ ท่าฉิวฟุ่ยฝางซางมิโจจากประเทศจีนค่ะมาเป็นวิทยากรให้ความรู้กับครูฝึกและผู้ที่สนใจมวยไทเก๊กเพื่อสุขภาพในพื้นที่จังหวัดสงขลารวมทั้งเครือข่ายใน สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ ซึ่งสำหรับการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการไทเก๊ก ยี่สิบสี่ ท่าในครั้งนี้ค่ะก็เพื่อเป็นการให้ชมรมไทเก๊กได้มีกิจกรรมร่วมกันเป็นการสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คนไทยเชื้อสายจีนและก็ยังเป็นการร่วมสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีของคนไทยเชื้อสายจีนที่ได้ทำกันมาสืบต่อกันมาอย่างยาวนานและก็ยังได้มีการเรียนรู้อนุรักษ์และก็สืบทอดประวัติศาสตร์ประเพณีรากเหง้าของตนเองและก็สามารถนำไปต่อยอดขยายผลให้กับสมาชิกและก็ชมรมได้เข้าใจถึงหลักการต่างๆให้มากยิ่งขึ้นเพื่อให้เกิดสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีต่อไปค่ะ